วันที่1ในเซิร์ฟเวอร์ 666 ไม่ใช่ วันที่ 76 ในเซิร์ฟเวอร์ 646 ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยครับ ความจริงจะบอกวันที่1เซิร์ฟ 666 ไม่ได้ บิดไปหลายวัน นี่มันวันที่ 4 วันที่ 5 ที่เซิร์ฟเปิดแล้วมั้งยันมีเซิร์ฟเวอร์ 667 เปิดแล้วอะน้องคิดดู
โอ้โห ขั้นเทพจัดแพ็คสุดพิเศษเพื่อคนวันพั้นแมนนะครับ มีแพ็ค 6 คูปอง 18 บาทเข้ามานะ 6 คูปองมูลค่า 30 บาทครับ แต่เราซื้อได้ในราคา 18 บาทเท่านั้น คิดจะเติมเงิน เติมขั้นเทพน้องชาย แพ็คนี้อยู่ยาวๆยันกีกี้บวชเลยก็ว่าได้นะ
รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับ ขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
มาอัปเดตกันหน่อยนะครับนะกีกี้666ได้เปลี่ยนไปแล้วตอนนี้เหลือแต่กีกี้อาคาสะ อาคาสะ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 แกหน่อยแน่อาคาสะโอ้โหไปดูดาบพิฆาตอสูรในโรงหนังมาบอกเลยว่าอินจัดจัดอยากให้น้องไปดูกันนะครับหลังจากที่พี่ไม่เคยดูสมัครอนิเมะมาก่อนนะก็เลยไม่รู้ว่าตอนจบหลังจากเนี้ยมันเป็นอะไรบ้างนะพอดูแล้วว้าวจัดๆครับขอเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อนี้ก็แล้วกันนะถือว่าไม่ได้ spoil นะครับมาอัปเดตกันหน่อยแล้วกันนะไม่ได้ทำคลิปมา3วันเนาะเย็นนี้มีไลฟ์สดด้วยเด้อเจอกันน้องชายเราอยู่ในอันดับที่13ของดาบ้าพลังรถอยู่ที่ 17,153,350 นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ เราไปโพสต์ปั่นในกลุ่มซื้อขายบอกว่าขาย ID เซิร์ฟเวอร์646ไม่ขายครับน้องแค่โพสต์ราคา 5,000 บาทราคามันก็เกินจริงแล้วใครจะไปซื้อครับปรากฏว่ามีคนเชื่อนะฮะบาร์บี้เบบี้เนี่ยเชื่อเฉยว่าเราจะขาย ID แล้วเขาก็เลยไปโพสต์ขาย ID ตามนะครับขออนุญาตนะฮะอยู่ยาวๆยันลูกบวชน้องชายถ้าแกขายนะแกโดนราชาผู้นี้เล่นงานแน่โดนหมัดอากาศะแน่ มันเขี้ยวน้องนะ มาดูเลเวลกัน วันนี้เลเวล90จอจะไป91แล้วแต่คาดว่าจะไม่ได้ <laughs> อาจจะพรุ่งนี้เช้าๆเลยครับไปเลเวล91นะก็ไม่มีอะไรต่างหลังๆเนี่ยเลเวลมันก็ขึ้นช้าแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรตอนอัพเลเวลนะครับกิจกรรมนี้เหลืออีก1วันนะหีบค้นหาสมบัติเนี่ยตอนนี้พี่ก็เปิดสมบัติไปเรื่อยๆเพื่อจะเก็บสะสมนะครับเอาไปแลกขุมทรัพย์ต่างๆก็เดี๋ยวรอแลกพวกตรามังกรพวกของทองอะไรพวกนี้แล้วเกิดเป็นไปได้เนี่ยอาจจะเป็นพวกการ์ด buff แต่อยากได้เนี่ย หีบเลือกปล่อยพลังเนี่ยเลเวล6เลยอ่ะขอสักอันนึงเหอะนะครับใช้900พอไหมเนี่ยเหลือเวลาอีก2วันไม่น่ารอดดูทรงแล้วอะแต่อยากได้นี่นะถ้าถามว่าอยากได้อะไรในกิจกรรมนี้นะครับนอกจากนี้มันยังมีอัปเดตมาซุ้มขอพรมาแล้วสำหรับสายเติมมิฮารุออยเมื่อไหร่เธอจะเติมฉันต้องการรับอั่งเปานะเติมเงินเดี๋ยวนี้ น้องชายนะครับก็ถ้าใครไม่ใช่สายเติมเนี่ยเราก็ต้องรอรับอั่งเปาจากเพื่อนแล้วก็เอามาเปิดรับของกันถามว่าในนี้มีอะไรดีบ้างพี่มองว่าเป็นหินฮีโร่ปีศาจนะที่สามารถทำให้เราได้ตัว UR โดยที่ประหยัดตั๋วดำได้เยอะมากขึ้นหรือว่า2อันนี้ก็โอเค โดยเฉพาะอันนี้การอัพดาวสีม่วงเนี่ยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ของการอัพดาวอ่ะมันไปไกลขึ้นเพราะว่าตอนนี้หายากจัดนะครับตอนนี้ด้วงเราดูของก่อนนะเนี่ยของทองไอ้ของแดงนะแล้วก็การ์ดดาวม่วงเนี่ยคือใช้อันเมื่อกี้ในการอัพเราทำได้แค่2ดาวเองถ้าเราบวกเนี่ยมันขึ้นหลายหมื่นอยู่นะได้เยอะอยู่นะครับของแดงมีอีกอันนึงที่ทำให้อัศวินขับเคลื่อนนี่ก็คือเซตจักรกลเซตจักรกลเนี่ยข้อดีก็คือมันลด damage ที่ได้รับ 30% บวกค่า HP แล้วก็ค่าโจมตี 10% ถามว่าทำไมต้องทำอันนี้พี่จะทำให้กาโร่น้อง พี่จะจัดกาโร่ UR ที่จะมาในเดือนตุลาคมนี้แบบเบิ่มๆน่ะคือลืออย่างแน่นอนนะก็เลยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเตรียมของกาโร่นะครับก็ตั๋วดำตอนนี้ มี175ใบชิวๆมีตั๋วดำรอบนี้ให้ซื้ออีก20กว่าใบนะครับรวมไปถึงเรามีหินในกล่องนี้นะหรือว่าจะเอาหินฮีโร่พี่เกลือมาเยอะนะครับมี2ก้อนเอาไง หินเยอะแยะเลยแบบนี้ได้ก่อนการันตีการั่วอย่างแน่นอนนะครับวันนี้หมุนกงล้อ7ครั้งเอาเพชรรัวๆอีกเช่นเคยแล้วก็ใช้เพชรในการซื้อนี่ครับช็อกโกแลต5ครั้งซื้อไปแล้วถึง52ครั้งแล้วก็ซื้ออันนี้ซื้อ กระป๋องม่วงซื้อไป3ครั้งไว้ลงดันพวกฝันร้ายพวกอะไรพวกนั้นนะครับแล้วก็ตัวดำมาเนี่ยมันอยู่ระยะสั้นนะมันอาจจะไปประมาณวันที่21ถึงวันที่22วันนี้วันที่15ใช่ไหมครับรีบซื้อไว้ดีที่สุดนะพี่จัดไปแล้ว16อันนะครับเหลือแค่20ก็เฉลี่ยซื้อวันละ7ใบซื้อให้ได้นะเก็บไว้เลยน้องชายรู้เรื่องไปดูก่อนว่ากระป๋องม่วงพี่ไปใช้ทำอะไรทาสู้ราชาครับไม่ว่าจะเป็นด่านราชานะหรือว่าด่านนรกที่เอาของพวกเป็นการ์ด buff อะพี่เอาลงทั้งคู่เลยในการ buff มันขึ้นอะไรวะอ๋อเป็นแพ็คเหรอไม่มีตังค์ซื้อเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยบางส่วนก็ไปลงทักษะฝึกฝนเพราะว่ายังคงเอาทักษะให้ตัวด้วงอยู่ก็คือเป้าหมายตอนนี้ในเดือนใกล้ๆเนี่ยจะทำให้ทักษะของด้วงเนี่ย10เต็มทั้งหมด คือทำพลังด้วงตัวแบกให้ได้มากที่สุดหลังจากนั้นมาในกาโร่มาเราจะได้เอาทรัพยากรต่างๆเนี่ยไปอัดให้ที่กาโร่ได้นะครับก็ มีดวลตัวบั๊กดวลข้ามเซิร์ฟที่อยู่กลุ่มเนี้ยกลุ่มล่าขีดสุดนะครับน่าเป็นกลุ่มที่2ใครอยู่เนี่ยก็มาให้พลังกันได้ขอบคุณทาจิตราด้วยทีจิตราเหรอที่สู้แล้วพ่ายแพ้ให้พลังพี่มาตอนนี้อยู่อันดับ44ยังน้อยจะรั่ว นะครับก็มาให้พลังกันได้นะครับอย่ามาตบพี่นะ มีสัปดาห์หนึ่งไม่ได้ผ่านเข้ารอบเพราะโดนรุมกระทืบครับนะครับแต่ก็อยากเข้ารอบไปทุกสัปดาห์เพราะอยากเป็นตัวแทนของเซิร์ฟเวอร์646บางที่เนี่ยอาจจะตบคนในเซิร์ฟเวอร์666ก็ได้นะครับ อย่างที่ทุกคนรู้ครับตอนนี้เราเตรียมการที่จะเอากาโร่ร่าง UR แต่สิ่งที่ทำให้กาโร่ UR โหดขึ้นได้นั่นคือกาโร่ SSR บวก ยังคงหาลูกแก้ววันนี้มันต้องเข้าแล้วไหมนะถ้าเรามี SSR บวกเนี่ยมันจะทำให้ตัว UR status เพิ่มขึ้น 150% แข็งโง่ตึงแล้วก็อันตรายมีตั๋วม่วง17ใบจัดไปที่แบบเบิ่มคลือ10ใบแรกก่อนเลยคราวที่แล้วเราเพิ่งได้อะไรมานะหินฮีโร่ใช่ไหมถ้าได้หินฮีโร่อีกก้อนหนึ่งก็กระบองเหล็กเถอะนะฮะ กระบองเหล็กลูกแก้วมารอแล้วตอนนี้มาแล้วเล่นเพื่อความหวังครับขอให้ได้ขอให้โดนครับตั๋วม่วงของเราใส่ตามมาเห็นกว่าบามีกระตุกจิตกระชากใจลูกแก้วกาโร่ออกหรือเปล่าลูกแก้วกาโร่มาสีทองลูกแก้วกาโร่ลูกแก้วกาโร่ขอร้องขอร้องพระผู้เป็นเจ้าลูกแก้วกาโร่ไม่ได้แล้ว ปีศาจจนมากโผล่ออกมาสมาคมฮีโร่มีเบาะแสไม่พอเหรอโอ้ยเพื่อ พี่ อะไรของมึงมาทำไม นี่หลุด rate แบบว่าโคตรอภิมหาหลุด rate นะตัวไก่แจ้ตัวแจกในเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่สัปดาห์ที่2มาทำเพื่อ เกิดมาทำเพื่ออัศวินขับเคลื่อน โอ้กาโร่ฉัน แล้วมันจะมาให้เปิดไหมเนี่ย ตายแล้ว16อะไรอ่ะ16วันรีเหรอ refresh ใหม่ โอ้ยมา ขอต่อ กูจะรั่วกูจะหลุด เอาเปิดทีละใบนะครับมี7ใบเนี่ยขอลูกแก้วกาโร่โอ้โห มันไม่ใช่ฟรีนะ ถามว่าเอาตั๋วม่วงมาจากไหนเยอะแยะพี่เปิดในร้านค้าลึกลับครับเสีย300เพชร แล้วก็เปิดในแพ็คอะไร โอ้ว้าวโบแมน โบแมน Oh my god I can't believe it น้องใครอันดับสูงกว่าพี่นะ น้องจำคำพี่นะ เกมมันอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ <laughs> การูน้อง บูแมน บอม โอ้สะใจเกมมันจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะน้องกาโร่ part 2เลยดีไหม แล้วบวก status เขาเรียกว่าหมัดใส่น้ำทลายหินสะท้อนหมดอะ ปัดป้องปัดป้องน้อง โดนพี่ปัดป้องแน่นอน ได้ร้องหาแม่แน่646เยี่ยวยาวยันลูกบวชน้องชายโอ้ สะใจว่าน้อง โอ้โหดวงดีเกิน ใครที่จะรีบคุยกับพี่รีบคุยนะครับเดี๋ยวอนาคตพอไม่มีกาโร่แล้วเนี่ยอยู่คนละระดับกันแล้วมันอยู่แรงแบบว่าห่างกันเกินไปแบบนี้แล้วอ่ะพี่อยู่นี่น้องอยู่เนี่ยมันคุยกันยากน้อง เดี๋ยวพี่มีกาโร่เราจะคุยกันยากรีบคุยครับตอนเนี้ยนะครับ วันแม่ทำอะไรดีบิดนะ พี่กี้ครับอธิบายการใช้คูปองส้มให้ฟังหน่อยครับพอดีผมเพิ่งเติมแบบใช้คูปองครั้งแรกมันไม่ได้กิจกรรมเจนอสที่เติมขั้นเทพขั้นต่ำครับผมต้องเติมวันละกี่บาทครับเอางี้คูปองส้มอ่ะมันเหมือนเงินเราอ่ะแต่มันอยู่ในรูปแบบของคูปองอ่ะซึ่งเวลาเราเติมขั้นเทพอ่ะมันจะได้เยอะกว่าที่เราจ่ายสดๆอ่ะนึกออกไหม คูปองส้ม1ใบเท่ากับ5บาทนะสมมติว่าเรามีคูปองส้ม8ใบเท่ากับกี่บาท40บาทใช่ไหมแล้วก็ไปสามารถกดแพ็ค39ในเกมได้แล้วมันถึงจะได้ในกิจกรรม G-Not ครับน้องชาย ผมจะเอาอัศวิน return ดีไหมครับตอนนี้มีด้วง part 2อยู่หรือว่ารอกาโร่ part 2เลยครับกาโร่โหดกว่าเยอะน้องนะอัศวิน return เมื่อกี้พี่ได้ตัวมันมาอุ้ยอย่างเซ็งเลยนะครับเอากาโร่ดีกว่าเชื่อพี่อัศวินมันตบจบ meta ตอนกาโร่มาแล้วระหว่างกาโร่กับกระบองเหล็กเอาตัวไหนทำ part 2ดีครับมันเป็นสิ่งที่พี่คิดอยู่นะเพราะกระบองเหล็กอ่ะมันลดทอนเรื่องของไอ้ด้วงเรื่องของกาโร่อะไรได้นะครับแต่กาโร่มันก็เท่อะแล้วมันก็สะท้อนแรงอ่ะนึกออกปะยังไม่แน่ใจอ่ะขอตัดสินใจครั้งนี้เอาเป็นว่าคอมเมนต์นี้ คลิปนี้ช่วยบอกเพื่อนหน่อยแล้วกันครับว่าเอาตัวอะไรดีพี่จะได้ดูด้วยบอกเหตุผลด้วยนะครับว่ากาโร่หรือว่ากระบองเหล็ก part 2เพราะอะไร ฟินิกแมน SSR บวกกับราชาใต้ดิน SSR บวกตัวไหนดีกว่ากันครับนะฟินิกแมนได้ประโยชน์วันเยอะนะในการชุบชีวิตผมไปดูคลิปบางคนเวลาเขาเริ่มเกมมาทำไมส่งจดหมายมันส่ง XP มาเป็นหมื่นเลยครับเลเวล70นะเซิร์ฟเถื่อนหรือเปล่า อ๋อ บางคนเขาดองครับบางคนเขาดองตั๋ว XP อ่ะมันจะอยู่ในร้านอันนั้นอ่ะประจำวันอ่ะได้แค่5อันนอกเหนือจากนั้นนะมันจะอยู่ในจดหมายเขาดองไว้แล้วพอ rate คูณ2มาเขาถึงค่อยใช้ ผมซื้อแพ็ค6คูปองเครดิตไม่ลงคูปองไม่เพิ่มทำไงดีครับกดกี่รอบก็ไม่ได้ติดต่อเพจของขั้นเทพเลยนะครับเติมขั้นเทพใช่ไหม กาโร่ UR โซนิก UR ด้วงตัวดำพอแค่2ตัวเอาอะไรดีครับโซนิกกับกาโร่ บิดซะ646แล้วกีกี้นะเรียงคำไม่ถูกก่อนนะน้องโรซ่า กาโร่กับกระบองเอาตัวไหนดีครับพี่ว่าจะกาโร่ละมีลูกแก้วกาโร่แล้วแก ร่างหนึ่งแม่งกูจะได้ตอนกาโร่มาเหรอ ทำไมมันไกลอย่างว่าร่างหนึ่งกาโร่ UR กับโซนิก UR เอาตัวไหนดีครับทันแค่ตัวเดียวนะ ถ้าเกิดยาวๆมันโซนิกจริงว่ะหลายคนบอกนะ วันแม่แบบนี้เกกี้บิดเลยครับไป666นะเพื่อ พี่ช่วงแรกๆผมก็ว่าน่าเบื่อแต่หลังๆพระเอกเริ่มเก่งก็เริ่มมันแล้วเกมไหนเนี่ย พูดถึงเรื่องอะไรวะนะด็อกนัตสึมิ โซนิก UR สุ่มได้ดีไหมครับหา UR ตัวแรกใช้ดีครับนะเล่นได้ยาวๆรอดู666นะครับไม่ได้ไปน้องอ๋อแต่เรามีกิจกรรมประลองในเซิร์ฟเวอร์666นะครับเดี๋ยวพี่อัปเดตให้ ถ้าใครดูในคลิป short แล้วน่าจะรู้ตอนนี้เนี่ยพี่ให้อามาเรียเก็บเลเวลอยู่แล้วเดี๋ยววันที่7ของเซิร์ฟเวอร์666หรือวันอังคารหน้าเนี่ยจะมีเอาสายฟรีมาประลองกันหรือทำคลิปให้ดูนะอาจจะไลฟ์สดนะ ผมก็ดูเหมือนกันครับดูได้2ตอนหลับอ๋อไอเรื่องนั้นถังซานใช่ไหม บิดไป666แน่เลยพี่ครับ666เอาตัวอะไรดีครับนะ ขับเคลื่อนก็ดีเอามาเป็นตัวคอ SSR บวกทะเลมาปลุกตื่นดีไหมครับก็ดีนะครับแต่ว่าหลังๆมันก็ไม่ได้เล่นแล้วล่ะ130ตัวดำทันกาโร่กับโซนิกไหมครับไม่ทันโซนิก เซอร์วิสโอ้ยเซอร์วิสไม่ได้มานานนะทักทายนะครับน้องชายวันเสาร์หน้าพี่ลงเซิร์ฟใหม่ครับไม่ได้ลงนะ66ตั๋วดำยังทันกาโร่ไหมครับ55ทันอยู่ สอนโหลด OPM บนคอมหน่อยครับ เราต้องโหลดแอปเล่นจำลองก่อนนะ LD Player หรือว่า BlueStack อะไรพวกนี้แล้วถึงจะโหลดแอปได้ สูตรการคิดขั้นเทพแบบใหม่ใช้หาร 30 แล้วคูณด้วย 18 นะแพ็คถูกมากๆ UR ตัวแรกควรเอาตัวอะไรดีครับ ขอเล่นยาวยาวยันลูกบวช UR ตัวแรกอ่ะกาโร่ก็ได้โซนิกก็ได้ คนนี้บอกไง กาโร่ครับเห็นเหมือนพี่ เดือนนี้เหลือกิจอะไรบ้างครับ เดือนนี้เหรอ เดือนนี้เหลือกิจครึ่งเดือนหลังเดี๋ยวพี่จะอัปเดตกิจครึ่งเดือนหลังนี่หว่ามันมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวอัพพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ ตัวอาวุธมาตอนไหนครับ ตัวอาวุธจะมา มันมาแล้วนี่มันอยู่ในแพ็คตัวอาวุธอะ ซื้อ 1,888 เพชรอะดูในร้านค้านะครับ เดือนหนึ่งจะมาครั้งหนึ่งแล้วมันจะหมดตอนสิ้นเดือน เล่นยิงลูกกลมๆได้ตัวทอง1ใบครับ พี่เล่นไม่ได้ เพราะว่าเวลาเราไปเล่นถ้าใครอยู่646อ่ะแล้วยิงหนังสติ๊กของบอลทองอ่ะจะเห็นพี่อยู่ตรงหน้าสุดเลยเห็นป่ะถ้าพี่เล่นน่ะ คนอื่นที่เข้ามาก็จะไม่เห็นพี่อ่ะแบบเข้ามายิงจะเห็นพี่แบบโลโก้โดดๆเลยอ่ะ มันเป็นสูตรโปรโมทครับกลยุทธ์ถาวรกี่บาทครับขั้นเทพนะ600 บาทเหรอเติมประมาณ400นิดๆแนะนำเล่นยิงบอลทองได้ตั๋วทองง่ายสุดครับแต่พี่เอาไว้โชว์ดิ ยิงบอลทองครับเกิน 350M จะได้สีทองพี่เล่นไม่ได้อะดิน้อง ถ้าพี่กี้ถ้าผมอยากได้อาวุธ3ดาวของเจนอสแต่ถ้าผมลืมเติมวันที่3แต่วันที่4ผมเติมได้ครับมันขับขึ้นไปเหมือนกันครับได้เหมือนกันนะพี่จะไม่จัดอาวุธเฉพาะด้วงเหรอครับไม่เอาอะไม่พอตอนนี้ถูกมากผมเติมแล้วโคตรถูกนะคิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพลือเรื่อง พี่ให้กายหงิดเล่นให้เหรอครับสภาพ ลูกสาวพี่ชื่อชีกี้ได้ไหมครับเกกีกี้เพื่อ ถังซานเท่กี่โมงครับนั่นน่ะดิแม่งหลับอะล่าสุดพี่ดูถึงตอน2แล้วหลับโอเคไหม กีกี้บิดไป666แน่อยู่ยาวๆไหนอะพี่ไม่มีแพ็ค6คูปองเลยอยู่ล่างสุดนะครับ ตั๋วม่วงเหลือ5ใบการันตีได้จากกิจสุ่มแดง2ใบอีก3หาจากไหนครับใส่โค้ดหมดแล้วครับอาจจะต้องเติมในร้านค้าลึกลับ ตั๋วดำ10ใบเก็บสุ่มกาโร่แล้วรอ rerun โซนิกทันไหมครับทันอยู่ หลุด666อีกแล้วนะแปลกๆนะไม่บิดยาวๆเพราะเติมไปเยอะไม่บิดครับอยู่646ยาวๆพี่ก็เติมเยอะเหมือนกัน ผมมีหินฮีโร่ UR 4อันตั๋วดำ4 4ใบจะทันกาโร่กับโซนิกไหมครับทันแน่นอนแต่พี่โซนิก part 2ดีไหมวะเอ้ยไม่ใช่กาโร่ part 2ไหมมาขนาดนี้แล้ววะ ผมว่ามันควรเอากาโร่ตอน return work ไหมครับเอาด้วงก่อนค่อยเอากาโร่ตอน return กาโร่สุดเลย โอ้ยได้หินปีศาจ3อันแต่ได้หินด้วง3อัน <laughs> โอ้ดวงดีเกินอัศวินไล่ต้อนคนในเมืองตัวดำ105ใบทันกาโร่ไหมครับตอนนี้ยังซื้อไม่ครบเลยเหลือ12ใบโอ้โหไม่ทันมั้งคุณอีกเดือนกว่าๆทันอยู่แล้ว ถ้าน้องเอมี่อ่านโปรดจงรู้ไว้ผมนั้นหลงรักเอมี่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอมี่มี FC ว่ะเอมี่ ตอนแรกๆไม่ค่อยสนุกครับต้องดูยาวๆครับถังซานนะ อยากโดนเรียกว่าน้องชายนี่ต้องทำยังไงครับพี่ชายใหญ่เนี่ยก็เป็นสมาชิกช่องอลิตเติ้ลชัดได้เป็นน้องชายแน่รู้เรื่องนะฮะแค่สมัครสมาชิกเท่านั้นหรือว่า donate เย็นนี้ก็ได้เจอกันในไลฟ์สด support ตัวต่อไปตัวอะไรครับ support เหรอ ตัวต่อไปเป็นเฮลไฟเฟม ถ้าผมไปลองเล่น66แต่ยังไม่บิดถือว่าบิดไหมครับบิดซันฟลาเวอร์ ID เซิร์ฟ12ไม่ได้เล่นแล้วเพิ่งเห็นตั๋วดำ400กว่าคิดอยู่เล่นต่อดีไหมไม่ควรเล่นเลยครับเซิร์ฟเวอร์ไหนที่เราหายไปนานๆพี่แนะนำว่าเล่นใหม่ดีกว่าทั้งนั้นมีตัวตั๋วดำไปก็สู้ใครไม่ได้นะขั้นเทพสมัครยากจัดครับไม่ได้สักทีเปลี่ยนเว็บละนะฮะโอ้ขั้นเทพนี่นะยากนะฮะมันยากแต่มันคุ้มมากในการเติมนะครับไม่ต้องเสียเวลาไปหาเงินเยอะมาเติมเกมน้องลองศึกษานิดนึงหรือว่าดูในคลิปพี่ก็ได้ครับกีกี้ขั้นเทพมีสอนวิธีการสมัครด้วยนะผมเติมด้วย True Money ไม่ได้อ่ะมันเด้งเข้าพร้อมเพย์ให้แล้วของอะไรเนี่ยเติมในเกมเหรอไม่แนะนำให้เติมในเกมนะครับเสียตังค์เยอะเติมขั้นเทพถูกกว่าเยอะนะครับราคาเนี่ย2ใน3เท่านั้นที่เราจ่ายเงินนะครับอยากเติมแพ็คอะไรเนี่ยหาร30คูณด้วย18ได้ราคาที่เติมขั้นเทพรู้เรื่อง กาโร่พี่มาแล้วน้องชายได้เวลาเฉิดฉายวะ